สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ 10 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยววันนี้เรา จะไปทำ รถมอเตอร์ไซค์เรากัน เราจะไปตั้งดีเลย์ไฟเลี้ยวใหม่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อนเราไปเจอกันด้านล่าง ไป เฮ้ย ชิบหายแล้ว บ่ายแล้ววันเนี้ย โอ้โหนอนแป๊บเดียวโอ้ยไม่หนุ่มไม่ปลุกพอแล้ว ไม่หนุ่มไม่ปลุก โอ้โหพ่อทำรถไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วทุกคนอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ลูกไม่ปลุกเลย มองอะไร เพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้เลิกได้ใช้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:30 นะ ตอนนี้ครั้งแรกว่าจะไปทำรถใช่ไหมว่าจะไปทำรถ ตอนนี้เปลี่ยนก่อน ไปขอทานข้าวก่อนดีกว่า อีกอย่างนะว่าเมื่อกี้ว่าจะทำรถแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีอุปกรณ์หรือเปล่าอยู่ในรถเนี่ยอุปกรณ์อยู่ในรถยนต์หมดเลย รถยนต์อีกอย่างไม่อยู่ด้วย ไม่รู้ว่า พอมีไหม พวกกุญแจอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันก่อนว่ามันจะมีไหม สรุปว่าเป็นอันว่าไม่มี นะครับกุญแจพวกเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำรถนะ พอดีมันอยู่ในรถใหญ่หมดเลย มันไม่เป็นไรนะตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่เลยเราไปทานข้าวกันดีกว่าวันนี้เราจะไปกินข้าวขาหมูนะครับร้านป้าคนหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกับตรงวัดสวนแก้วนะครับ จะอยู่แถวๆเป็นเขต ใกล้ๆบางใหญ่นี่แหละตรงวัดสวนแก้วถ้าใครอยู่แถวๆบางใหญ่จะรู้จักกันดี โอเคเดี๋ยวเราไปร้านป้ากันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงร้านป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แหละมาดูเมนูก็จะมีพวกข้าวขาหมู มีหลายอย่าง นี่ก็จะเป็นข้าว กะเพราเป็ดมั้ง ตรงนี้ก็เป็นนี่เลย แหมมีแต่ของน่ากิน นี่ก็จะเป็นพะโล้นะครับ เป็นพะโล้น่ากินมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรารอป้าก่อนป้าเขาไปเอาข้าวขาหมูเอ้ยเอาพวกขาหมูมาเติมตอนนี้เดี๋ยวเรารอดูขาหมูน่ากินนะน่ากินมาก เราจะให้ดูกันว่า ร้านเนี้ยไม่แพงเลยแล้วอร่อยมากด้วย จริงผมมากินทุกวัน <laughs> แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ว่าเดี๋ยวเราไปร้านเนื้อ กินไปกินเนื้อเย็นนี้เราไปดูกัน นี่มาแล้วป้ามาแล้ว นี่นะครับก็จะเป็นขาหมูนะครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมไม่มีเปิดแสงให้ อันนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้สั่งป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็รอเขามาเสิร์ฟอย่างเดียวเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าหน้าตามันจะน่ากินขนาดไหนนะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงไม่แพงเลยแหละ ไม่แพงเลย แต่เรา รอป้าเขามาเสิร์ฟแล้วกัน รอชม อย่างนี้เลยโชโค่ยอร่อยจริง ไม่โม้ รอชม นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็กับข้าวมาแล้วเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับเป็นข้าวขาหมู ข้าวขาหมูแล้วก็ นี่แหละป้าร้านนี้ใจดีมากนะครับให้น้ำกระเจี๊ยบเรามานี่ให้มาลองชิมดู เดี๋ยวเราขอตัวทานก่อน ว่ากันไป เฉียบอ่ะ ยอด อร่อย ให้เยอะขนาดนี้ถามว่ากินหมดไหมผมรู้ว่าหลายคนต้องถาม ให้กันเยอะขนาดนี้กินหมดไหมหมดครับ มาลองดู มาเลย อร่อย โอเคอร่อยมากครับ เพื่อนก็เป็นหมูทอดนะหมูทอดกรอบนอกนุ่มในจริงๆอร่อยนี่ ดู อร่อยอ่ะจริงๆอยากจะกินอีกเหมือนกันนะแต่ก็ วันนี้คงไม่แต่ตอนเย็นต้องไปถ่ายกินอันนี้ต่อเนื้อ วันนี้ก็นี่ก็เยอะมากแล้วจริง มันเน้นๆเลย มันหนัง เหมือนว่า feel อะเคยปะ feel เหมือนว่าได้กินของอร่อยอร่อยแล้วมัน มีความสุขอะจริง ถ้าพวกคนสายกินอะ สายกินเขาจะรู้กันจริงไหม จริงอร่อยเนี่ยดูดิ เนี่ยดู เห็นไหม มันเป็น หมูทอดที่ว่าอร่อยมากนุ่มจริง จริงๆทุกคนถ้าทุกคนอยู่แถวเนี้ยหรือว่า อยากจะมาทานหรือว่ายังไงที่นี่มีบริการฟู้ดแพนด้าด้วยนะครับ มีบริการส่งฟู้ดแพนด้าด้วยแล้วอีกอย่างป้าร้านนี้ใจดีมากให้เยอะจริงราคาไม่แพง อยู่ใกล้ๆกับวัดสวนแก้วนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดสวนแก้ว วัดสวนแก้วตรงนี้เป็นเขตนนทบุรีนะครับ จะบางใหญ่หรือว่านนทบุรีเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะกินหมดไหมหมดแล้ว เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ผมก็ได้นี่ครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ นี่ก็หมดที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะก็ ของเขาก็จะมี ข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวขาหมูโอวัลตินข้าว หมูเค็มทอดแล้วก็มี หมูแซ่บแล้วก็มีปลาดุกผัดเผ็ดแล้วก็มีกะเพราเป็ดนะครับแล้วก็มีข้าว คั่วกลิ้งหมู แล้วก็ อะไรก็ประมาณนี้ครับนะแล้วก็มีพวกน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบอะไรแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้แต่ที่นี่มีบริการ Food Panda นะครับบริการนี่นะครับตรงนี้เลย Food Panda ครับถ้า คุณขี้เกียจ ออกมาหรือว่าอะไรคุณกด Food Panda ไปได้เลย อร่อยจริงเยอะมาก วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบเลยวันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าผมไปเที่ยวไหนหรือว่าไปกินหรือว่าไปอะไรเดี๋ยวผมจะอัดแล้วก็ มาเหมือนว่าเอาบรรยากาศนะครับพวก กับข้าวแบบนี้ มาให้ติดตามรับชมกันอีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย